เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ไหวแล้วใช่ไหม <laughs> มันปิดหูมันไปเร็วไปไปใส่หมวกปิดหูมันไงอ่ะไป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 โอ้โห <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปโอ้โหค่อยๆเดินรอแม่ด้วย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 พาเพลินโอ้ยไม่รอกันเลยไม่ไหวหรือไงอ่ะไปค่อยๆไปอ่ะมาตรงนี้รอตรงนี้หยุดหยุดไม่ให้วิ่งไม่ให้วิ่งฝนตกรออยู่ตรงนี้รออยู่ตรงนี้ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวป้าเขาให้
อย่าโดด
อย่าโดด
เอาอยู่ข้าง
อ่ะ
เดี๋ยว
ใส่กางเกงก่อนลูกเดี๋ยวเปียกขนตัวเน่า
ล้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
กินเลย วางไว้ ก็เดี๋ยวก็เอาขึ้นเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วอื้อแล้วก็รออื้อรอเอาขึ้นบ้านเลย จากลูกสาวแม่โอ ลูกสาวบุญธรรม ส่งมาจากร้อยเอ็ดค่ะ นี่ มาเป็นลังเลย เนี่ย นี่ พาเพลินเงยหน้าขึ้นหน่อย กินเป็นเหรอ เดี๋ยวก่อนแน่แน่หยุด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 รอรอโอเคมานี่พาเพลิน หยุดหยุดหยุด นั่งลงนั่งลงนี่ นี่นั่งลงไม่เอา รอโอเค เข้าใจ ฮะ เข้าใจไหม เดี๋ยวจะให้ชิม2 ลูก กำลังหัดให้น้องใส่รองเท้าอีกครั้งค่ะ คือใส่เสร็จแล้วก็ให้ขนมไปเดินโชว์ก่อนเดินโชว์ก่อน ไปเดินโชว์ก่อน เดิน มันเป็นรองเท้ากันลื่นนะคะเพราะฉะนั้นจำเป็นเวลาใส่ออกไปข้างนอกเนาะ นี่ แล้วก็กันเศษหินเศษแก้วบาดด้วยเพราะฉะนั้น มันจำเป็นเลยล่ะที่แม่โอเคยใส่ให้แพนด้าประจำแต่จ่อยมันไม่ยอม ใส่แล้วใช่ไหม โอเคเดี๋ยวให้อีกชิ้นหนึ่ง เดินมาตรงนี้เดินมารอตรงนี้ตรงนี้ยืนนิ่งๆยืนรอรอรออยู่ตรงนั้น รอจนแม่สั่งนะ รอจนแม่สั่งให้เดินมานะรอหยุดไปรอก่อนไม่ไปรอก่อนไปรอตรงนี้ ไปนั่งรอนั่งลง รอ รอก่อน รอ รอ รอโอเค ไปเลยจบ อันนี้กำลังจะเริ่มบทที่หนึ่งใหม่สำหรับการใส่รองเท้า แต่เรื่องเดินไม่มีปัญหาค่ะจ่อยมันเดินได้สบายมากอยู่แล้วเนาะ โอเคแต่มันไม่ยอมใส่ โอเค